พัดลมไม่หมุนซ่อมอย่างไรมาดูพร้อมกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็จะมาซ่อมพัดลมให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางกันนะครับก็พัดลมตัวนี้นะครับเพื่อนๆฮาตาริสิบหกนิ้วนะครับอาการไม่หมุนนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นอะไรนะครับแกนลื่นฟรีดีอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะครับทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองกดเบอร์หนึ่งนะครับ นิ่งนะครับผม เบอร์สอง นิ่งนะครับเบอร์สามก็นิ่งนะครับลองใช้มือช่วยหมุนดูโอเคนะครับลองเอามือหมุนนะครับรู้สึกว่าพอเปิดแล้ว มันหนืดๆนะครับเพื่อนๆแสดงว่าไฟเข้าอยู่นะครับแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดเรากดปิดมันหมุนนะครับแล้วกดเปิดปุ๊บใบหยุดเลยนะครับแสดงว่าตัวนี้ไฟเข้าแต่ว่าไม่หมุนนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นเพราะอะไรนะครับเพื่อนๆขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆถอดปลั๊กก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับจากนั้นนะครับมาเริ่มนะครับการตรวจสอบนะครับเรามาดูว่าแกนหลวมหรือเปล่านะครับหรือว่าบูชสึกหรือเปล่านะครับก็ถอดใบพัดออกก่อนนะครับเพื่อนๆวิธีถอดก็หมุนนะครับจับนี่แล้วก็หมุนไปตามเข็มนาฬิกาหรือว่าหมุนใบพัดนะครับทวนเข็มแบบนี้จะเป็นการถอดนะครับผมนี่ออกมาแล้วนะครับก็ถอดใบออกมานะครับจับแกนดูนะเพื่อนๆหมุนดูด้วยมือเปล่าอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่แบบนี้นะครับแสดงว่าแกนของพัดลมตัวนี้นะครับลื่นฟรีดีนะครับไม่มีปัญหาแกนไม่ได้ติดนะครับจากนั้นนะครับเราลองโยกขึ้นโยกลงนะครับเพื่อนๆโยกขึ้นโยกลงแบบนี้นะครับซ้ายขวาดูนะครับโอเคนะครับแกนแน่นนะครับไม่หลวมนะครับบูทไม่สึกหรือว่าแกนไม่สึกนะครับแบบนี้ลื่นฟรีดีนะครับก็ถอดตะแกรงออกนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับถอดตะแกรงออกจากนั้นนะครับไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับเพื่อนๆนี่ด้านหลังฝาครอบพัดลมนะครับเราก็ทำการขันสกรูตรงนี้ออกนะครับแล้วก็ตัวกดสายตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆผมก็จะถอดออกนะครับเพื่อจะเช็คตัวต่อไปนะครับผมมาดูกันนะครับว่าเช็คอะไรนะครับตัวต่อไปถอดออกก่อนนะครับกดสายตรงนี้เราก็ใช้ไขควง จากนั้นนะครับก็นี่นะครับ โอเคเปิดมานะครับเพื่อนๆก็จะเจอกับตัวนี้นะครับด้านหลังนะครับสำหรับพัดลมฮาตารินะครับตัวนี้นะครับก็คือ capacitor นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลองเช็คตัว capacitor ดูนะครับเพื่อนๆว่าเสื่อมค่าหรือเปล่านะครับสำหรับวิธีการเช็ค capacitor นะครับเราจะต้องตัดออกมาก่อนนะครับถึงจะเช็คได้นะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวคลายออกนะครับแล้วก็จะตัดออกมาเลยตัวนี้มีการเปลี่ยนมาแล้วนะครับเพื่อนๆนี่รอยนะครับการเปลี่ยนมาเดี๋ยวผมจะตัดออกแล้วก็มาวัดดูนะครับว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับตัดออกเลยครับเพื่อนๆตัดออกเรียบร้อยนะครับทำการช็อตขั้วนิดนึงนะครับก่อนที่จะนำมาเช็คนะครับเพื่อนๆก็ถ้าสายยาวนะครับเราก็เอาขั้วมาช็อตกันแบบนี้ ช็อตขั้วนะครับช็อตขั้วเสร็จนะครับมาใช้มัลติมิเตอร์นะครับเช็คดูนะครับผมว่าค่าได้หรือเปล่านะครับอย่างตัวนี้นะครับค่าเรามาดูค่ากันก่อนนะครับ หนึ่งจุดห้า ไมโครฟารัดนะครับผมบวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ เอ ซี ห้าสิบทับหกสิบ เฮิรตซ์นะครับมาดูกันนะครับว่าค่าจะเสื่อมลงหรือเปล่านะครับครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวมาวัดตัว capacitor กันนะครับนี่นะครับผมก็เดี๋ยวปรับไปนะครับผมใช้ clamp meter นะครับก็ปรับไปย่านที่มัน วัดนะครับตัวเก็บประจุนะครับเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวจะกดเมนูนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับผมหน่วยเป็นฟารัดนะครับอันนี้นาโนฟารัดเรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้เสื่อมหรือเปล่านะครับ นะครับแตะที่ขั้วนะครับโอเคนะครับเสื่อมนะครับเหลือไม่ ถึงไมโครเลยนะครับเพื่อนๆอยู่แค่ ส องร้อยเจ็ดสิบแปด นาโนฟารัดเองนะครับผมหายไปมากเลยนะครับผมถึงว่านะครับพัดลมไม่หมุนเลยนะครับมาดูตัวใหม่นะครับเพื่อนๆอันนี้นะครับตัวใหม่นะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับผมมีสายนะครับผมมาดูกันครับ นี่ครับเพื่อนๆตัวใหม่นะครับผมสำหรับวิธีใส่คืนนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับต่อเข้าได้เลยนะครับผมไม่มีขั้วนะครับตัวนี้เป็นคาปาซิเตอร์ เอ ซี นะครับจะไม่มีขั้วนะครับเพื่อนๆสามารถใส่ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับก็ปอกสายแล้วก็ใส่นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับเลือกซื้อคาปาซิเตอร์แบบที่มีสายนะครับมาจะได้ไม่ต้องบัดกรีนะครับผมก็ตัดต่อสายได้เลยนะครับแล้วก็ใช้เทปพันสายไฟพันให้แน่นนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดก่อนนะครับเพื่อนๆโดยยังไม่ได้ประกอบนะครับเดี๋ยวมาสังเกตตรงนี้นะครับว่าทำงานหรือเปล่านะครับเพื่อนๆดูที่แกนนะครับเบอร์หนึ่งนะครับเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับอย่ามือไปจับนะครับอ่านะครับตอนนี้หมุนแล้วนะครับเบอร์สอง เบอร์สามนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับพันสายไฟแล้วก็ประกอบแล้วก็มาทดลองกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนๆตอนนี้ผมก็ประกอบพัดลมเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาทดลองกันนะครับว่าใช้งานได้หรือยังนะครับผมก็มาเริ่มกันเลยครับเสียบปลั๊กนะครับเพื่อนๆผมจะทดสอบเบอร์หนึ่งก่อนนะครับ มาแล้วนะครับตอนนี้ใบพัดหมุนแล้วนะครับเพื่อนๆเบอร์หนึ่ง นะครับผมเบอร์สองนะครับ อ่าลมแรงขึ้นนะครับเพื่อนๆ ฉิวเลยนะครับเบอร์สามนะครับนี่นะครับเบอร์สามนะครับเพื่อนๆได้ยินเสียงลมไหมครับ ตอนนี้พัดลมก็กลับมาพัดแรงเหมือนพัดลมใหม่แล้วนะครับเพื่อนๆโอเคครับปิดไว้ก่อนนะครับพอดีว่ายังไม่ได้เอาตะแกรงหน้ามาใส่นะครับปิดแล้วก็ถอดปลั๊กนะครับผมครับก็เรียบร้อยนะครับกับ แนวทางการซ่อมพัดลมอาการไม่หมุนนะครับผมวันนี้นะครับงบประมาณที่ใช้ในการซ่อมวันนี้ก็ค่าไหร่นะครับยี่สิบบาทนะครับผมหรือว่าแล้วแต่พื้นที่นะครับเพื่อนๆตัวละสิบบาทยี่สิบบาทนะครับแล้วแต่พื้นที่เลยนะครับสำหรับอาการไม่หมุนนะครับหรือว่าหมุนช้านะครับก็ให้เพื่อนๆลองเช็คตัวคาปาซิเตอร์ดูนะครับเผื่อว่าคาปาซิเตอร์จะเสื่อมค่าเหมือนกับตัวนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นแนวทางและก็แรงบันดาลใจให้เพื่อนๆหลายคนที่ไม่ได้เป็นช่างได้ลงมือทำอะไรด้วยตัวเองนะครับผมอย่าลืมกดติดตามพร้อมกับรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ